ว้าว เด็ดจริงๆ
จานพูนๆเลยนะครับ
ตัวอย่างความแซ่บจากบ่าวรุตสตูดิโอ ลุยกันเลยจ้า
สวัสดีพี่น้องป้องปาย อ้ายชายเอื้อยพี่ ผู้หนุ่มผู้สาว ผู้บ่าวผู้แพ้ว ผู้แอวแข็งแอวอ่อน มื้อนี้มาพบกับบ่าวรุตสตูดิโอ ขอเสนอรายการเมนูบ้านๆ อาหารง่ายๆ ตอนผัดผักบุ้งไฟแก๊สหมูสับ เป็นหมูสดๆ ที่นำมาสับ เทใส่หม้อลงไป ตัดด้วยพริกสีแดงๆ แดงๆ ตะแคงด้วยกระเทียมหอมๆ หอมๆ ปะล่อมด้วยน้ำมันรำข้าว คนเจ้าๆ ให้เข้ากัน มาลิ้นปิ้นปั๊บ พอหมูสุกเสร็จสรรพได้ที่แน่จักหน่อย ค่อยใส่ผักบุ้งลงมา ต่อด้วยผงชูรส น้ำตาล เผาผลาญด้วยเครื่องปรุงต่างๆ คลุกเคล้าให้เข้ากันก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่
ผัดผักบุ้งหมูสับ
ที่บ่ได้แม่นหมูสับ เพราะว่าหมูบด
เรียบร้อยแล้วก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ
เสิร์ฟให้เจ้าของนี่แหละ
พอตักใส่จานเสร็จสิ้นแล้ว
ที่เหลือเฮาก็มาราดข้าว
ราดข้าวสวย ราดข้าวหอม
ตัดด้วยกลิ่นพริกกระเทียม หอมฮีนๆ กลิ่นตำดังครับพี่น้อง ผัดผักบุ้งไฟแก๊สหมูสับพริกกระเทียม รสดีรสเด็ด รสแซ่บรสนัว กับเมนูบ้านๆ อาหารอร่อย ซอยๆ พี่น้องฟังซอย เช่นเดิมเช่นเคยครับ
จานพูนๆเลยนะครับ
เฮ้ย อดใจบ่ไหวแล้ว เฮาก็ไปกินกันเลยครับพี่น้อง ผัดผักบุ้งหมูสับบ้านๆ ครับ
ว้าว หวดไปอีกกัน มันฉ่ำๆ นะพี่น้อง ผัดผักบุ้งหมูสับ ไฟน้ำเงิน สุดจัดสุดจริง ลุย
แซ่บอยู่บ่ครับ
เป็นไดครับพี่น้อง เมนูนี้ก็ถือว่าเป็นอันสำเร็จนะครับ หวังว่าสิถืกอกถืกใจพี่น้องบ่น้อยก็หลายนะครับ การกระทำใดวาจาใดที่บ่สุภาพล่วงเกินพี่น้อง บ่าวรุตก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมคลิปจนจบครับ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้อง